นะครับสูตรผลต่างกำลังสองนะครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแยกเป็นหน้าลบหลังหน้าบวกหลังนะครับอ่ะ อันนี้ x กำลังสองตรงนี้ก็ถูกมองเป็นหน้ากำลังสองนะครับแสดงว่าหน้าเป็น x เนี่ย หน้าคือ x นะครับหน้ากำลังสอง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถูกมองว่าเป็นสิบเอ็ดยกกำลังสอง เนี่ยหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองหน้าเป็น x หลังเป็นสิบเอ็ดนะครับ ก็ แยกเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง หน้า ลบ หลัง คูณกับ หน้าบวกหลัง โอเคนะ สิบหก x กำลังสอง สิบหก x กำลังสองถูกมองเป็น สี่ x ทั้งหมดยกกำลังสองแสดงว่าหน้าคือ สี่ x ลบกับ สี่สิบเก้า ก็ถูกมองเป็น เจ็ด ยกกำลังสองแสดงว่าหน้าเป็น สี่ x แล้วก็หลังเป็นเจ็ด นะแยกได้เป็นหน้า ลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง อ่ะต่อไปนะครับ สี่ x กำลังสองลบกับ ยี่สิบห้า มอง สี่ x กำลังสองเป็น สอง x ทั้งหมดกำลังสอง มอง ยี่สิบห้า เป็น ห้า ยกกำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองหน้าเป็น สอง x หลังเป็น ห้า หน้า ลบ หลังคูณกับหน้าบวกหลัง นะ ร้อย x กำลังสองลบกับ สี่สิบเก้า มอง ร้อย x กำลังสองเป็น สิบ x แล้วทั้งหมดยกกำลังสองมอง สี่สิบเก้า เป็น เจ็ดกำลังสอง เนี่ยหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะ หน้า ลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง แปดสิบเอ็ด a กำลังสี่ ลบ สิบหก b กำลังสี่ แปดสิบเอ็ด มองเป็น เก้า a กำลังสี่ ก็ a กำลังสองนะครับ เก้า a กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ หน้าคือ เก้า a กำลังสองนะครับนะเมื่อยกกำลังสองก็จะกลายเป็น แปดสิบเอ็ด a กำลังสี่ อ่ะไปลบกับ สิบหก b กำลังสี่ก็มองเป็น สี่ b กำลังสอง ทั้งหมด ยกกำลังสอง นะ หน้าเป็น เก้า a กำลังสองหลังเป็น สี่ b กำลังสอง หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังหน้าลบหลัง หน้า ลบ หลัง คูณกับ หน้า บวก หลัง ต่อไป สิบหก x กำลังสี่ ก็มองเป็น สี่ y กำลังสอง แล้วทั้งหมดยกกำลังสอง y กำลังสี่ก็มองเป็น y กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง นะ หน้าคือ สี่ y กำลังสองหลังคือ y กำลังสองเข้ารูปสูตรนะครับหน้าลบหลัง อ๋อขอโทษ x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  โทษทีโทษทีโทษที x กำลังสอง อันนี้หน้านะครับ ลบ หลัง คูณกับ หน้า บวก หลัง นะ อ่ะ อันนี้นะครับ ยี่สิบห้า x กำลังสองก็ถูกมองเป็น ห้า x แล้วทั้งหมดยกกำลังสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ y กำลังหกก็มองเป็น สิบสอง y กำลังสามนะแล้วทั้งหมดยกกำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองหน้าเป็น ห้า x หลังเป็น สิบสอง y กำลังสาม หน้า ลบ หลัง คูณกับ หน้าบวก หลัง x ยกกำลังสองนะก็หน้าก็คือตัว x เลยนะครับ สิบหกส่วนยี่สิบห้าก็มองเป็นสี่ส่วนห้านะสี่ยกกำลังสองได้สิบหก ห้ายกกำลังสองได้ยี่สิบห้า y กำลังสี่มองว่าเกิดจาก y กำลังสองเอามายกกำลังสอง ดังนั้นหน้าเป็น x หลังเป็นสี่ส่วนห้า y กำลังสอง หน้า ลบ หลัง คูณกับหน้าบวกหลัง